สวัสดีเหล่า summoner ผมดีมินดี้ทิพซิก และคลิปนี้เป็นคลิปที่บอกถึงประวัติของตัวละครในเกม League of Legends โดยย่อและเข้าใจง่าย และคลิปนี้ขอนำเสนอ Rumble the Mechanized Menace Rumble นั้นตอนเด็กๆนะครับเขาถูกรังแกเป็นประจำนะครับ เพราะว่าในลักษณะที่เขาเป็นคนตัวเล็ก เขาจึงได้เปลี่ยนตัวเองนะครับเพื่อความอยู่รอดกลายเป็นคนที่ชอบหาเรื่องเจ้าเล่ห์กว่าเพื่อนคนอื่นๆ Rumble กลายเป็นคนที่ใจร้อนและมีนิสัยที่ชอบเอาคืน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับเขาก็ตาม ถึงว่านิสัยแบบนั้นจะทำให้เขาต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในบางครั้ง แต่เขาก็ไม่สนใจมากนักนะครับ Rumble ชอบในการประดิษฐ์ของสิ่งของต่างๆ จากเศษขยะนะครับที่ถูกทิ้ง ชอบด้านกลไกชอบบัตรกลี ซึ่งเป็นการแสดงให้ถึงทักษะทางด้านช่างกลของเขานั่นเอง อาจารย์ของเขาจึงแนะนำให้เขาสมัครเรียนที่สถาบัน Yordle Academy นะฮะที่นครรัฐพิวเทเวอร์ที่รวบรวมเทคนิคทางด้านจักรกลและเวทมนต์เข้าด้วยกัน และเขาอาจจะเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของแฮมเมอร์ดิงเกอร์แต่นั่นทำให้เขาปฏิเสธโดยทันทีเพราะเขาเชื่อว่าแฮมเมอร์ดิงเกอร์นั้นกับผู้ช่วยของเขาเป็นพวกขายชาติ
ชาตินะเธอชาติเธอขายชาติถูก
โดยการมอบเทคโนโลยีนะครับของชาวโยเดนให้แก่มนุษย์เพียงแค่แลกกับคำชมเล็กๆน้อยๆในขณะที่เหล่าโยเดนนั้นยังคงเป็นตัวตลกของมนุษย์เช่นเดิมก็ประมาณว่าไม่เห็นด้วยนะครับกับการมอบเทคโนโลยีให้กับชาวมนุษย์นะฮะ ครั้งหนึ่งนะฮะกลุ่มมนุษย์ผู้สำเร็จการศึกษาจาก The Yordle Academy นะครับล่องเรือไปที่ Bandle City สถานที่ที่อาจารย์ของพวกเขาเกิดและเติบโตนั่นเอง Rumble ไม่สามารถที่จะหักห้ามใจตัวเองได้นะครับเขาจึงไปพบหน้ากับเหล่ามนุษย์กลุ่มนั้น เจตนาเพียงอย่างเดียวของ Rumble ก็คืออยากเห็นหน้ามนุษย์ตัวเป็นๆด้วยตาของเขานั่นเองแต่หลังจากที่ได้ไปพบแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับเหล่ามนุษย์กลุ่มนั้นนะครับ Rumble ต้องกลับมานั่งช้ำใจนะฮะเมื่อได้รู้ว่าสายตาของคนอื่นๆเขานั้นเปรียบเสมือนกับความอับอายเมื่อเปรียบเทียบกับอัจฉริยะชาวโยเดนอย่างแฮมเมอร์ดิงเกอร์นั่นเองก็ประมาณว่าไปคุยเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ภูมิไม่พอความรู้ไม่พอนะฮะประมาณว่าโดนเหยียดหยามกลับมาอะไรประมาณนั้นนะครับ เช้าวันต่อมานะฮะ Rumble จึงตัดสินใจเดินทางออกจากเบนเดนซิตี้ โดยไม่บอกใครและไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเป็นเวลาหลายเดือนนะฮะ เมื่อ Rumble ได้กลับมาที่เบนเดนซิตี้อีกครั้งนะฮะ เขานั้นอยู่บนเครื่องจักรประหลาดเขาบังคับเครื่องจักรนะฮะให้เดินไปกลางเมืองท่ามกลางผู้คนที่กำลังอึ้งทึ่งเสียวกันอยู่นะครับไม่รู้ว่าไอ้หุ่นนั้นมันเป็นอะไรได้ทำการประกาศว่าเขา จะเข้าร่วมการแข่งขัน The League of Legends เพื่อแสดงให้โลกได้รับรู้ถึงประสิทธิภาพที่แท้จริงของเทคโนโลยีที่ชาวโยเดนได้สร้างขึ้นโดยที่ไม่ต้องหลบอยู่หลังชนชาติอื่นอีกต่อไปก็จบกันไปแล้วนะฮะกับประวัติของ Rumble นะครับ ช่วงนี้สมองตันนะครับคิดมุกตลกอะไรไม่ค่อยจะออกนะฮะก็ขอโทษด้วยนะกันนะครับถ้า บางคลิปบางตอนไม่ตลกนะครับบางอย่างก็ซีเรียสนะโอเค ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ